สโมสร West Bromwich Albion นะครับผมถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1878 นะ ชื่อตอนแรกเนี่ยใช้ชื่อเป็น West Bromwich Stoller นะ ก่อนที่อีก 2 ปีต่อมาถึงจะเปลี่ยนจาก Stoller เนี่ยมาเป็น Albion ที่เราคุ้นกันในปัจจุบันนะครับผม West Brom เนี่ยได้เป็นแชมป์แล้ว 1 ครั้งนะแชมป์ลีกนะครับผมแล้วก็ยังได้บอลถ้วยอีก 5 ถ้วยนั่นเองนะครับผมฉายาของทาง West Brom เนี่ยก็จะเป็น The Coastal หรือว่า The Baggy งานความหมายคล้ายๆกันก็คือเป็น ชนิดของนกในโลโก้ของเขานะครับก็คือเจ้านกเดินดงนั่นเองนะ นั่นแหละเป็นข้อมูลคร่าวๆของทางสโมสร West Bromwich Albion ที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rombo นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม FIFA 23 วันนี้ผมจะมาทำในสิ่งที่ West Bromwich Albion ควรจะทำ <laughs> ควรจะทำนะไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีเอาให้มันไปให้มันไกด์เท่าที่จะทำได้แล้วกันไม่รู้ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่แต่ถ้านานไปก็ตัดให้มันแคบๆลงนะ West Bromwich ของเรานะครับผมจะเล่นแผน 4-2-3-1 นะแผนเรียกว่าแผนเบสิกแหละของฟุตบอลนะครับผมคือตำแหน่งที่ต้องเสริมเนี่ยผมว่าผู้รักษาประตูก็ควรเสริมนะเพราะว่า มันยังไม่ดีพอนะแล้วก็เซนเตอร์แบ็กเนี่ยจะใช้โอเชนครับกัปตันทีมที่ยังอายุน้อยอยู่เป็นตัวยืนก่อนแล้วอาจจะหามาเสริมอีกสักตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าปีเตอร์ไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยดูค่อนข้างจะ อยู่ในช่วงขาลงแล้วนะ มาเริ่มกันที่ดีลแรกของตลาดของเราแล้วครับผมตลาดซื้อขายนะ ตำแหน่งผู้รักษาประตูผมโตการอาเรมด้านะผู้รักษาประตูชาวตุรกีนะครับผมจาก สเตทเดย์ ลองมาอ่านว่าแรงลองแรงลุงลิงนะครับผมนั่นแหละจากลีกฝรั่งเศสนะลีกเอิงนะครับผมก็ บอกว่าการสร้างทีมเนี่ยต้องสร้างจากข้างหลังมาข้างหน้าใช่ไหมก็เลยเริ่มจากผู้รักษาประตูแล้วกันผู้รักษาประตูของเรา น่าจะใช้เป็นอาเรมด้าเนี่ยยาวๆได้เลยเพราะว่าอายุเพียงแค่19 ปีเท่านั้นเองนะครับผมถึงหน้าตาก็จะแบบไปประมาณ 30-40 แล้วนะแต่ว่า <laughs> ในเกม19 ปีเท่านั้นเองนะครับผมสามารถใช้ได้ยาวๆเลย ดูการอาเรมด้าครับอเล็กซ์พาวเมอร์บวกกับ 3,500,000 ยูโรนะครับผมประมาณ4ล้านเกือบ5ล้านได้นะ อย่างที่บอกไปครับว่าการเสริมทีมเนี่ยเขาเรียกว่าการสร้างทีมเนี่ยต้องมาจากข้างหลังมาข้างหน้านะเพราะฉะนั้นตำแหน่งต่อมาผมเซนเตอร์แบ็กนะรอนนี่โอซาลิแวนกับล้อเล่นครับนั่นมันนักสนุกเกอร์นะอันนี้รอนนี่เอ็ดเวิร์ดนะครับผมเป็นเซนเตอร์แบ็กร่างกายสูงใหญ่นะดาวรุ่งชาวอังกฤษซะด้วยนะครับผมก็ เข้ามาสู่ทีมนะครับอาจจะเป็นตัว rotation ในช่วงแรกนะแล้วก็ถ้าพัฒนาอาจจะขึ้นมาเป็นตัวจริงในอนาคตนะครับ ทางด้านรอนนี่ ของเรานะ เหมือนแบบทหารผ่านศึกมาอย่างเงี้ย รอนนี่เอ็ดเวิร์ดครับ 2,500,000 ยูโรเท่านั้นเองจากเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก <laughs> คนที่ 3 ครับที่ผมดึงเข้าสู่ทีมนะตำแหน่งเป็นตัวรุกริมเส้นทางฝั่งซ้ายโดปีกซ้ายนั่นเองนะครับผมเจมี่บีโนไม่รู้อ่านถูกไหมบีโนกิเทนครับชื่อแม่งยาวเหลือเกินแบบแล้วเรียกเป็นชื่อแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ชื่ออีกชื่อหนึ่งครับผมก็ จากบรูเซียดอร์ทมุนด์นะกิเทนเรียกว่ากิเทนแล้วกันนะครับผมเบโนกิเทนนะครับผมเป็นปีก อายุเพียงแค่17 ปีเท่านั้นเองเรียกว่าเป็นปีกที่อนาคตไกลครับความเร็วสูงนะครับผม ก็เอามาแทนที่ของตัวรุกของเราครับที่ค่อนข้างจะอยู่ในช่วงขาลงแล้วนะชอมโรจิกบวกอีกประมาณ 300,000 ก็อารมณ์เหมือนแลกตัวกันนะ ก็ถือว่าคุ้มสำหรับเรานะ อีกหนึ่งตำแหน่งวันนี้ที่ผมเสริมเข้ามาสู่ทีมนะแล้วคาดว่าอาจจะเป็นตำแหน่งสุดท้ายแล้วนะเพราะว่างบน่าจะหมดไปกับตัวนี้ <laughs> เยอะนะครับผมลูก้าเนสนะครับผมแบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวเยอรมันนะจาก กัตบักไหมไม่แน่ใจน่าจะเป็นกัตบักนะผมไม่มั่นใจนะครับผมก็ซื้อมานะครับผมเรียกว่าแบ็กซ้ายเนี่ยเรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะเพราะว่าคุณภาพเนี่ยยังไม่ได้ถึงที่เราต้องการนะครับผมเพราะฉะนั้นเนสเข้ามาสู่ทีม แบ็กซ้ายดาวรุ่งอายุเพียงแค่19 ปีนั่นเอง
Over this way. Thank you so much.
คือ ไหนๆงบมันก็จะหมดแล้วนะใช้แม่งให้มันหมดเลยแล้วกันนะ <laughs> ซื้อมาตัวสุดท้ายจริงๆแล้วอันนี้คือไม่มี เสริมเพิ่มแล้วเพราะว่ามันไม่เหลือเงินเลยครับแทบจะเหลือ0 บาทนะ ชื่อเลยนะ ออนเยดิก้ามาชื่อเต็มชื่ออะไรไม่รู้แต่เป็นตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับผมออนเยดิก้าเป็นกลางรับมาแหละจากประเทศไนจีเรียครับผมจากสโมสรคลับบรูชนะครับผมเรียกว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเอามายืนปักหลักเป็น กลางรับให้เราได้ยาวๆเลยนะราฟาเอลใช่ราฟาเอลออนเยนดิก้านะครับผม6,800,000 ยูโร หมดตัวนะครับผม <laughs> แผนการเล่นของเราครับในฤดูกาลนี้ก็จะใช้เป็น 4-2-3-1 นะแผน basic ของเวสต์บรอมเลยครับแล้วก็ของฟุตบอลด้วยนะผู้รักษาประตูก็เป็นตัวการอาร์เรมด้าที่เราซื้อมานะกำลัง 72 นะครับผมแบ็กซ้ายผมเป็นแบ็กตัวใหม่เราซื้อมานะลูก้าเนสครับผมอายุเพียงแค่19 ปีนั่นเองพลัง 73 เรียกว่าเป็นหนึ่งในความหวังของทีมแหละ ตำแหน่งแบ็กซ้ายนะคู่เซนเตอร์ผม คนแรกที่ผมใช้จะเป็นดาร่าโอเชนนะกัปตันทีมที่ เรียกว่าก็ยังอายุยังน้อยแหละแล้วก็น่าจะพัฒนาได้ครับผมให้โอกาสโอเชลงเล่นก่อนครับส่วนคู่เซนเตอร์ของโอเชเนี่ยจะใช้เป็นทางอีริกปีเตอร์ก่อนนะไอ้พวกตัวที่เราซื้อมาอาจจะต้องเป็นอาจจะฤดูกาลหน้านะเนี่ยเอ็ดวาร์ดที่เราซื้อมานะอายุเพียงแค่19 ปีเท่านั้นเองครับอาจจะต้องรอ เป็นฤดูกาลหน้าไม่ก็อาจจะแบบครึ่งฤดูกาลถ้าปีเตอร์ฟอร์มไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะแบ็คขวาผมใช้เป็นดานิเอลฟูหลงนะชื่อแม่งโคตรเท่อย่างกับคนจีนนะครับผมแต่ว่าเป็นคนอังกฤษนะครับผมเฟอร์ลองไม่ใช่ฟูหลงกองกลางตัวรับ2ตัวผมตัวแรกเป็นโอกายโยคุสลูนะกองกลางสัญชาติตุรกีนะครับค่าพลัง74ถือว่า เรียกว่าเป็นอารมณ์เหมือนแบบ สายเทคนิคแหละนะครับผม แล้วก็อีกคนนึงก็ผมเป็นราฟาเอล ออนเยติก้านะกองกลางสัญชาติไนจีเรียนะครับผมที่เราซื้อมาหมดตัวกับไอ้ตัวนี้แหละนะครับ <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้ว ปีกซ้ายของเราผมเป็นเจมี่ไบโนคิเทนนะ เรียกว่าอนาคตไกลครับผมอายุเป็นแค่ 17 ปีนั้นเอามายืนยาวๆเลยครับผมกองกลางตัวรุกครับผมยังเป็นตัวหลักของทีมอยู่นะเป็นจอห์นสวิฟนะครับผมเรียกว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่คิดว่าคู่ต่อสู้คิดว่าแบบมันไม่อันตรายจริงๆมันเก่งนะจอห์นสวิฟเนี่ยเก่ง แล้วก็ทางขวาผมยังใช้เป็นทางเจดวอลเลสนะเป็นตัวหลักของทีมที่ผมปีกขวา ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยผมจะสตาร์ทด้วยคารานแกลนนะเป็นกองหน้าที่สายความเร็วนะครับผมแล้วก็สำรองด้วยทางดราวไดนะครับผมเป็นสองหน้าที่คนละสไตล์แหละทางแกลนจะเป็นสายความเร็วสายคล่องตัว ส่วนไดเนี่ยจะเป็นสายถึกทนครับตัวใหญ่แข็งแกร่งนะครับผมประมาณนี้ ฤดูกาลแรกของ เราครับผมจบอันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ย what เฮ้ยที่สอง what เฮ้ยที่สองแสดงว่าเลื่อนเลยเดี๋ยวไม่ต้องไปเพย์ออฟใช่ไหมที่3ที่4ที่5ที่6อันนี้คือสีเขียวเขียวอ่อนนี่คือไป เพย์ออฟนะเราก็ขึ้นพรีเมียร์ลีกเลย โอ้โห คารันแกลนเนี่ยผมกดไป 29 ประตูอีก 8 แอสซิสต์ว่ะ โคตรเอาเรื่องบวก3มี75วอลเลสนี่ตัวละครลับจริง 18 ประตู 14 แอสซิสต์สวิปก็ เรียกว่าตามมาตรฐานเลยฮะ 13 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์โบรนี่เติบโตขึ้นมานะบวก3 8 ประตู 3 แอสซิสต์ถือว่าโอเคนะฤดูกาลแรก เมื่อเริ่มฤดูกาลถัดมาแล้วผมตำแหน่งได้ผมที่จะเสริมนะคือตำแหน่งกองหน้านะดาวรุ่งจาก AC มิลานให้ผมมาโก้ลาเซติดเข้ามาเป็นเขาเรียกว่าเป็น อาจจะเป็นขุมกำลังที่ดีในอนาคตของเรานะครับผมว่ากองหน้าเราเนี่ย คิดว่าต้องพัฒนาแหละ แกลนคนเดียวไม่พอนะ เสริมลาเซติดมาอีกหนึ่งคนนะครับ ตำแหน่งต่อมาผมที่ผมเสริมนะครับผมคือตำแหน่งแบ็คขวาเองครับอีธานเลียดนะถ้าใครจำได้นะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น อนาคตเป็นดาวรุ่งจาก Academy Man U นะผมอีธานเลียดก็คือปล่อยยืมไปเรื่อยแหละปล่อยยืมไปเรื่อยจน ได้โอกาสกลับมากับแมนยูผมก็เลยซื้อตัวมาซะเลยนะครับผมอีธานเลียดแบ็คขวาของเรา น่าจะมายืนเป็นตัวหลักได้ยาวๆเลยนะเพราะว่าเรียกว่ามี potential ที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะ <laughs> เป็นผู้ใหญ่ที่ดี นะอีธานเลียดนะครับผมประมาณ8ล้านยูโรนะครับผมก็เรียกว่า ไม่แพงและไม่ถูกนะครับ แล้วในที่สุดดีลนี้มันก็เกิดขึ้นครับผมดีลที่แบบ ผมนึกว่าจะไม่ได้นะคือแบบตอนแรกเสนอราคาไปใช่ไหมแล้วก็ต่ำกว่าที่ทางสโมสรเจ้าตัวเนี่ยอยากได้นะก็เลยแบบต้องแบบเสนอไปแบบ ไม่น่าจะได้แล้วสุดท้าย รอเขาตัดสินใจแล้วก็ได้จริงครับผมชาวเดเคเทแลนะครับผมศูนย์หน้าดาวรุ่งจากสโมสรเอซีมิลานนะครับผมเล่นเป็นกองหน้าได้เล่นเป็นตัวรุกก็ได้นะครับผม แต่ผมกะจะเอามาเป็นตัวรุกแหละนะครับผมแล้วก็ ถ้าในอนาคตไอ้ลาสติดเก่งขึ้นมาก็อาจจะ drop มาเป็นกลางรุกแทนนะ แต่เรียกว่าอันนี้เอามายืนเป็นหน้าเป้าก่อนเลยชาวเดเคเทแรนะครับผม40 ล้านยูโรจากมิลาน เรียกว่าหมดตัวแล้วครับ <laughs> แต่คุ้มค่าน่าจะเอามายืนเป็นตัวหลักได้ยาวๆเลย ไหนๆงบประมาณก็เหลือนะเพราะฉะนั้นผมเสริมดาวรุ่งเพิ่มมาอีกสักตัว2ตัวนะคนแรกเป็น พอลวาเนอร์นะไม่ใช่ติโมแวนเนอร์นะเป็นพอลวาเนอร์นะอันนี้เป็นตำแหน่ง กองกลางตัวรุกนะครับผมจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะเรียกว่าเป็น อาจจะได้ใช้ในอนาคตแหละนะครับผมเป็นดาวรุ่งที่อายุยังน้อยอยู่เลยครับอาจจะต้องปล่อยยืมไปก่อนหรือว่าเป็นสำรองก่อนนะครับผม อีกหนึ่งคนที่ผมเสริมเข้ามาครับผมในตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งขวานะครับขวาเองนะครับผมเอไลอาร์สผมปีกดาวรุ่งจากสโมสรบาร์เซโลนา ครับผม ก็ยานอวกาศ <laughs> ก็ซื้อมาอาจจะได้ใช้ในอนาคตเหมือนกันคล้ายๆอารมณ์คล้ายทางแวนเนอร์เมื่อกี้นี้เลยนะครับผมต้องปล่อยยืมไปก่อน เพื่อหาประสบการณ์นะฮะ สรุปขุมกำลังที่เพิ่มเข้ามาการแผนการเล่นเรายังเหมือนเดิมนะยัง 4-2-3-1 เหมือนเดิมที่เพิ่มมาคือตำแหน่งแบ็คขวานะตัวจริงเราใช้เป็นอีธานเลียดนะครับเข้ามาแทนทางด้านของเฟอร์หลงนะครับผม อ๋อแล้วก็คู่เซนเตอร์ผมก็ใช้เป็นโอเชเหมือนเดิมนะแต่จับคู่กับทางนี้ใช้เป็นรอนนี่เอ็ดเวิร์ดขึ้นมาเป็นตัวจริงแล้วนะครับผมจากที่เอริกปีเตอร์นั้นพลังแม่งเหลือเท่านี้แล้ว <laughs> โอ้โหรอแขวนสตั๊ดนะ ส่วนตำแหน่งอื่นก็ยังเหมือนเดิมครับยังเป็นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของเราครับที่เราซื้อทางด้านชาวเดเคเทแลเข้ามาและเป็นตัวแบกของเราในฤดูกาลนี้และต่อๆไปเรื่อยๆเลยถ้าฟอร์มดีนะครับผมแต่น่าจะเก่งนะจริงๆอ่ะผมชอบสไตล์การเล่นของคนนี้มากเลย ก็จบไปแล้วครับผมฤดูกาลแรกในพรีเมียร์ลีกนะครับผมเวสต์แฮมของเราเวสต์แฮมอะไรวะเวสต์บอมเวสต์แฮมอยู่ข้างบนเราอันดับหนึ่ง <laughs> West Brom นะครับไม่ใช่เวสต์แฮมเวสต์บอมจบอันดับ9นะถือว่าโอเคนะถือว่าทำได้ดีเลยเดียวนะเพราะว่าเพิ่งขึ้นมาพรีเมียร์ลีกเป็นฤดูกาลแรกนะครับผมอยู่กลางตารางตามเป้าหมายโอ้โหคุณชาวอะ คุณชาว มาถึงก็แบกเลยบ้า20 ประตูอีก5แอสซิสต์นะครับผม บวกขึ้นมา2เป็น82นะวอลเลสนี่ผิดคาดนะ บวกอีก3มันแบกทีมจังวอลเลสเนี่ย โอ้สวิฟเจ็บชิปแล้วก็ว่าทำไมไม่ค่อยทำผลงานเลยเจ็บลงมา20 เกมเอง พอเริ่มฤดูกาลถัดมาผมคนที่เสริมนะ คือตำแหน่งกองกลางตัวรับครับเพราะว่าตัวจริงของเรานั้นก็มีปล่อยขายไปบ้างเหมือนกันนะครับเพราะว่าแบบขัดแย้งเรื่องแบบไม่ได้ลงเล่นทั้งทีครับก็เลยซื้อพวกดาวรุ่งขึ้นมานะครับผมทีมอีเทรังบงนาง <laughs> ชื่ออะไรทีม อีรองบุญนำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะชื่อไม่เหมือนคนอังกฤษเลยแต่เขาเป็นสัญชาติอังกฤษนะ แต่เป็นกองกลางตัวรับที่เรียกว่ายังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับอนาคตก็อาจจะมีแววได้ขึ้นมาเป็นชุดใหญ่นะอีโรกบุงนำไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกนะ6ล้านยูโรจากแอสตันวิลล่าครับผม ดึงเข้าสู่ทีม อย่างที่บอกไปนะครับว่า ทีมเราเนี่ยชุดจริงเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะ เพราะฉะนั้นตัวที่เสริมเนี่ยจะเป็นตัวสำรองซะมากกว่าพวกดาวรุ่งที่เอาไว้ใช้ในอนาคตอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้น อีกคนหนึ่งที่เสริมมาผมผู้รักษาประตูสำรองของเรานะอเล็กซ์อะไรสักอย่างวะ ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อเมื่อกี้ยังจำได้เลย โมลิล่ามาลินดา สักอย่างนี่แหละ แต่เป็นดาวรุ่งครับอายุประมาณ20ปีเท่านั้นเอง จากสเปนนะอเล็กซ์พาดิล่านะครับผมจากบินบาวนะ2,500,000 ยูโร อีกหนึ่งคนครับผมดาวรุ่งที่ผมเสริมเข้าทีมมานะในตำแหน่งกองหลังนะเซนเตอร์แบ็กนะครับผมเรนนี่โยโรนะกองหลังชาวฝรั่งเศสจากลิวนะครับผมเรียกว่าเป็น กองหลังรูปร่างสูงใหญ่แหละเอามาทดแทนในบางแมตช์ที่ เราต้องการ จะ rotation ตัวนะก็ถือน่าจะเอามาใช้งานได้ครับผมเรนนี่โยโร ฤดูกาลนี้มุมแผงก็เรายังเหมือนเดิมอยู่นะก็ชุดใหญ่เนี่ยก็แทบจะไม่ได้ปรับอะไรมากมายนะ พวกสัปดาห์เกมรับเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมผู้รักษาประตูก็เป็นโดการอาเรนด้านะผู้รักษาประตูตัวหลักของเรา78อายุเป็นแค่21ปีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ซื้อบาดิล่ามาเป็นสำรองนะครับผม back four ของเราก็ยังคู่เซนเตอร์เป็นดาร่าโอเชจับคู่กับทางรอนนี่เอ็ดเวิร์ดนะครับผม72กับ74ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งแหละน่าพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นเนส แล้วก็ทางขวาก็เป็นอีธานเลียด นะส่วนคู่กองกลางตัวรับเนี่ยผมก็ยังใช้เป็นออนเยดิก้าจับคู่กับทางโยกุสลูอยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็เพิ่มเติมคือมี อีโรบุกนำมาเป็นสำรองอีกทีหนึ่งนะครับปีกซ้ายเป็นยืนเป็นไบรโนเจมี่ไบรโนกิเทนเหมือนเดิมนะแล้วก็ทางขวาเนี่ยผมใช้เป็นวิลเลียมวิลกินสันนะเป็น academy ที่เรียกว่าเพชรเม็ดงามเลยของเวสต์บอมนะครับ คือแม่งเกิดมาแล้วคือแบบยังโหดตัวนี้นะครับก็เลยมาใช้เลยตอนแรกเป็นกองหน้าต่ำนะแต่ผมปรับมาเล่นเป็นปีกขวานะครับผมเพราะว่ามีความเร็วเปิดบอลดีอะไรอย่างนี้แล้วเมื่อเรามีวิลกินสันมาเล่นปีกขวาเนี่ยแล้วก็สวิฟเนี่ยฤดูกาลที่แล้วสวิฟเจ็บไปประมาณครึ่งฤดูกาลนะเจ็บยาวเลยตอนนี้กำลังเจ็บเลยเพิ่งหายกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้นะเพราะฉะนั้น ผมจะต้อง drop สวิฟเป็นสำรองแล้วก็ ผมเปลี่ยนให้เจ็ดวอลเลสเนี่ยมาเล่นเป็นกลางรุกแทนนะ แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าก็ยังใช้เป็นชาวเดเคเทแลนด์เหมือนเดิมนะ ตัวแบกของเราตัวความหวัง แล้วก็มีสำรองเป็นคีรันแกลนนะครับ โอ้โหฤดูกาลนี้เราจบที่ 7 ว่ะ เฮ้ยที่ 7 นี้ได้ไปเล่นได้ปะคอนเฟอเรนซ์ปะ ใช่ไหม น่าจะได้ไปเล่นคอนเฟอเรนซ์นะยูโรป้านี่นะ มันน่าจะ1 1 ถึง 4เนี่ยไปเล่นยูฟ่าใช่ไหม5 6ไปยูโรป้าใช่ไหมแล้ว7 8น่าไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีก ชาวมันกดไป 30 ลูก จะบ้าตาย 30 ประตูอีก 10 แอสซิสต์ว่ะ บวกตัว3เป็น 86 เฮ้ยวอลเลสนี่มันตัวละครลับปะเนี่ย 22 ประตู8แอสซิสต์นะครับผมเวียงกินสั้น ดาวรุ่งของเรานะครับผม 9 ประตู16 แอสซิสต์นะโอ้โหแม่งโคตร โคตรเอาเรื่อง นี่เราเริ่มมาแล้วไงเจมมี่เบลโนกิเตนนะบวกอีก 2 8 ประตู 5 แอสซิสต์โยครุสลูนี่มันยังบวกอีก 2 มึง30 กว่านะเพื่อน บวกอีก 2 แล้วเด็กจะได้เกิดไหมเนี่ย เนื่องด้วยฤดูกาลนี้เราต้องมาเล่น บอลทั่วยุโรปแล้วครับผมก็ต้องเสริมทัพเป็นธรรมดานะ แล้วก็บวกกับ พวกชุดเก่าเนอะพวกคนแก่ๆก็เริ่มจะ drop ลงละ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งที่ผมเสริมตำแหน่งแรกครับผมตำแหน่งกองกลางตัวรับนะโยฮานเลเพเรนเลเพเดน <laughs> ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดนะ แต่ว่า เป็นอีกหนึ่งกองกลางตัวรับที่ผมเสริมเข้ามา เรียกว่าอาจจะเอามาแทนทาง โยโคสลูได้ที่เริ่มจะ แก่ลงละนะครับผม เอามายืนคู่กับทางโอเดยิงเก้ครับผม โจฮานเลเพแนนนะครับผม 18 ล้านยูโร โชคดีมากครับที่ผมได้เสริมนะอดัมคาราเบกนะ free agent นะตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะเข้ามา เรียกว่าอยู่ดีก็เป็น free agent เฉยเลยนะครับคนนี้เรียกว่าแล้ว stat ดีซะด้วย ก็อย่างที่บอกไปครับว่าฤดูกาลนี้นะเราต้องเล่นบอลยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งไอ้พวก ดาวรุ่งทั้งหลายโดยเฉพาะตำแหน่งกองหลังเนี่ยเซนเตอร์แบ็กเนี่ยบรรดาดาวรุ่งอ่ะมันไม่เพียงพอนะเราต้องซื้อตัวแบบปุ้งลงมาแบบตัวเป้งๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น เซนเตอร์แบ็กคนใหม่ของเราครับผมมิกกี้วานเดเวนนะครับผมส่วนเองกองหลังชาวดัชนะฮอลแลนด์นะครับผมจากวูบวกนะครับผมเป็นเซนเตอร์แบ็กเท้าซ้าย เอามาเล่นแทนตำแหน่งของเอ็ดเวิร์ดนะครับผม และ drop เอ็ดเวิร์ดเป็นสำรอง
Over this way. Thank you so much.
หน้าเหมือนม้าเลยว่ะ38 ล้านยูโรเรียกว่าหมดตัว แล้วครับผมแล้วเราก็มาถึงครับผมรอบชิงของฟุตบอล ยูฟ่า อะไรอ่ะ ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกหรือเปล่าวะชื่อไม่รู้นะแต่ก็น่าจะได้แหละถ้วยเขียวนะครับผมถ้วยเขียวเรียกง่ายๆถ้วยเขียวถ้วยส้มถ้วยฟ้านะ ตามระดับความใหญ่ นะครับผมเราจะเจอกับทางแอตเลติโกมาดริดนะครับผมในรอบชิงนะครับและคิดว่าจะต้องปิดอย่างสวยงามนะอยากได้แชมป์ว่ะ ถึงจะเจอแอตมาดริดก็ตามเถอะ ในลีกครับผมเวสต์บอมตก <laughs> อันดับที่12อะไรวะเนี่ยคือไม่มีทางใช่ไหมในลีกนี่คือแบบยากเหลือเกิน นะ ทีมงานที่ผมมาใช้ครับก็ตามนี้เลยครับผมระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับผมสับตูอาเลมด้านะครับพลัง 81 ขึ้นเขาเรียกว่าพัฒนามาเยอะมากเป็นเดอะแบกของทีมมาโดยตลอดนะอาเลมด้าคนนี้ โอเช่ผมให้ยืนนะเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักของทีมกัปตันทีมต้องเป็นคนชูถ้วยในวันนี้นะครับผมคู่กับทางมิกกี้วันเดเวนนะที่ซื้อมาเรียกว่าใช้อย่างคุ้มค่าเลยนะแบ็กซ้ายเป็นลูก้าเนสนะครับผมพัฒนาการอย่างยอดเยี่ยมนะ ทางขวาเป็นเอธานเลียดเฮ้ยเลียดนี่ตอนแรกมันพลังน้อยกว่าเนสอีกไม่ใช่เหรอตอนนี้มันขึ้นมามากกว่าละคู่กองกลางตัวรับผมเป็นทาง เลเพแนนครับกองกลางตัวรับที่เราซื้อมาใหม่นะพลัง80คู่กับทางโอเยดิก้านะครับผมเรียกว่าเป็นตัวหลักของทีมแหละตั้งแต่ซื้อมาก็แทบจะลงตัวจริงทุกนัดเลยนะฮะแล้วก็ตัวรุก3ตัวผม ปีกซ้ายเบโนคิเทนนะครับพลังขึ้นมาเป็น80แล้วนะฮะคาราเบกอันนี้ที่เราเซ็นฟรีมาก็ใช้อยู่คุ้มค่าเหมือนกันนะแล้วก็ทางขวาเป็นปีก ยูแคเดมี่ของเราครับวิลคิวสันพลังแม่ง86คือแม่งแทบจะเก่งสุดในทีมแล้วถ้าไม่มีกองหน้าตัวเป้าของเราครับชาว เจเคเทแลนะครับผม89เรียกว่าเป็นความหวังเดียวของเราแหละ ในการจบสกอร์นะส่วนสำรองครับผมมีมาโคลาเซติดนะสำรองที่ผมปล่อยยืมไปหลายฤดูกาลเหมือนกันแต่กลับมาเป็นตัวสำรองของเรานะแล้วก็เอไลอาร์ก็เหมือนกันอารมณ์คล้ายลาเซติดเลยปล่อยยืมไปแล้วกลับมาตัว rotation ของทีมนะสำรองที่ดีคนหนึ่งเลยครับผมวอลเลสนะครับผมอย่างที่บอกครับว่าผมต้องการกองกลางที่สดใหม่นะเพราะฉะนั้นวอลเลสจะ drop เป็นสำรองแล้วก็มีทีม อิโรบูนามนะ เป็นสำรองอีกคนหนึ่งดาวรุ่งอีกคนหนึ่งมีเอ็ดเวิร์ดทาวเซนพาดิล่าประมาณนี้นะครับผมมาดูทางฝั่ง ทีมเยือนไม่ใช่ทีมเยือนนะผู้ท้าชิงไม่ใช่ผู้ท้าชิงก็รอบชิงเนี่ยคู่แข่งของเราครับผมแอตมาดริดมาในแผน 5-3-2 นะ holding ด้วย นะผู้รักษาประตูเป็นโอบลักแล้วกองหลัง3ตัวเป็นแมทธิวปะ แมทธิวเที่ยววิลเลียมซาลิบาผมดิซาซี่ ทางแบ็คขวาเป็นเกอร์ทรีด้านี่อันนี้ผมเกือบซื้อมาแล้วนะไอตอนที่จะซื้ออิตาเลียดมาผมเกือบซื้อไอตัวนี้มาแหละนะทางซ้ายเป็นอัลฟองโซเดวิสเหรอเดี๋ยวนี้มึงเล่นยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์จริงปะเนี่ยทีมยังไงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางรับเป็นฟาปินโยครับผมคู่เซนเตอร์มิดฟิลด์เป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คู่กับทางเวียแมนนะแล้วก็หน้าตัวเป้า กองหน้าคู่2ตัวเป็นฟาเรียสกับจอเฟลิกเฮ้ยนี่มึง <laughs> คือทีมอย่างนี้มึงควรไปเล่นยูฟ่าวะโคตรดีเลยแล้วมึงตัดกลับมาทีมเราแม่งคือแบบยังมี70อยู่เลยอ่ะยังมี70 75 78อยู่เลย มาแอตมาดริดชุด alternate นะชุดแบบชุด3เราชุดเจ้าบ้าน เฟลิกอย่าขอร้อง อย่าขอร้อง <laughs> กูแท็กจนเปะแท็กจนเบี้ยวอ่ะ ชาวเดเคเทเป็นดาวซันโวด้วยว่ะ12ประตูในทัวร์นาเมนต์นี้ โคตรเอาเรื่องออกข้างมาเลยเดียด มีตัววิ่ง มีตัววิ่งเป็นชาวเจเคเชแลปั่น เรียบร้อยโอ้ไม่เข้าดูว่าเข้าแม่ง โอ้โห โยกจนเข้าซ้ายแล้วมันโค้งออกไปก่อนมันฮุบมาไม่ทัน โอ้โหนิดเดียว นึกว่าหายแล้วปกติต้องหายลูกเนี้ย ฟาเรอัส ฟาเรอัส โอ้โหเฟลิกชวา เป หักคอมาถึง เวียแมนเกือบไป ทำไมมันดูน่ากลัวจังวะ คาราเบก คาราเบก มีตัวเติมโอเจนิก้าตามช่องมาถึงคิเช่นแล้วครับผม 1-0 อย่างสวยงาม โอ้โหบอลนัวแบนีปีนัวคิเช่นนะครับผม เคาะจนได้ช่องอ่ะ สอดมาตามช่องเลย The Baggy ครับผม นกเดินดง โอ้โหแล้วก็เน้นๆเลย คือจบสกอร์เนี่ยมันเป็นปัญหาของไอ้คิทเทนมาตลอดเลยนะจนพัฒนาจนเริ่มโอเคแล้ว ตอนแรกคือยิงไม่ได้เรื่องเลย มามีตัวเติมเป็นคาราเบกแล้วมีตัววิ่งอีกแล้วเป็นชาวเจเคเทแลหลุด ชาวเจเคเทหลบไม่หลงแต่ยังได้อยู่ โอ้โห เลเพโน โอ้โหยกมาซะสวย อะฟองโซโหท่าส่งคืออะไรครับอลิสเตอร์ยิง อาเลมา คือมึงบุกมาแต่ทีมไม่ได้หายใจหายคอเลยมาดริด ได้อยู่ โอเชโอเช โอ้โหมึงเกือบไปแล้ว ยังได้อยู่ เปิดเป็นชาวเดเคเทแลโอ้โหโคตรคม โอ้โห 2-0 เลย โอเช โอเชแม่งเลาะมาเรื่อยๆจริงๆเลาะตามปากแม่น้ำมา แม่งมาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วเปิดซะดีเลยเปิดอย่างกับแบ็ค เลยเลาะมาเรื่อยๆเปิดจุดนัดพบเลยครับผม เลยยิงคมจริง เท้าขวาเลยนะ ยิงด้วยขวาด้วยแปรเสาแรกเลย เฟลิกตามช่องที่ฟาราสเฮ้ย ยิงโอ้โห บ้าปะเนี่ย เพิ่งเริ่มครึ่งหลังมาแป๊บหนึ่ง ฟาริอัส ฟาเลีย โอ้แล้วเฟลิกแม่งจ่ายโคตรดีอ่ะ โอ้โหแล้วมันก็ยิงดี วิลกิสันสวนเลย มีตัววิ่ง ชาล โอ้โหสวยจัดคาราเบกนะครับนิ่มๆ 3-1 อาดัมคาราเบก คาบาเล็ก โอ้โหแล้วชิปแบบโคตรเหนือชั้นนะฮะ ผมชอบมากเลยว่ะ The Baggy ไม่เท่ดิ เนี่ยยกเลย <laughs> นิ่มๆ ตามช่องฟาเลอัสเอ้ยเอเลอัส ตามช่องอีกแล้วเดลชาเคเลแท จบเลยป่ะจบเลยป่ะงี้ แม่งคมเกิน 4-1 คุณชาว โอ้โหเข้าซ้ายนี่คือแบบโอกาสเข้าเยอะมากอะ แล้วจะมาอีกลูกหนึ่งไหม อีกลูกหนึ่งไหมเคทเล ใช้ความเร็ว โหแม่งก็วิ่งไม่ออกแล้วเนี่ย วิ่งไม่ออกแล้วยิงก่อน โอ้โหเกือบ ชาว แม่งอันตรายทุกช็อตจริงๆเท้าซ้าย เอาคืนก็เรียบร้อยเลยครับผม ทำได้เว้ยแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกคนภูมิใจไหมภูมิใจแหละเพราะเป็นเวสแฮม เอ้ยเวสบอม จูเวสแฮมอยู่เรื่อยเลย 4-1เดคัตเทเลไม่โคตรแบกเลย โคตรแบกทีมอ่ะ จบสวยถือว่าจบสวย แค่นี้ก็พอใจแล้ว เห็นเวสต์บอมชูถ้วย เจ้านกนางเดินเอ้ยนก <laughs> เดินดงนะครับผม เอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับ สิ่งที่ผมควรอะไรวะ <laughs> สิ่งที่เวสต์บอมควรทำนะครับผม นะก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยแล้วกันถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะ แล้วถ้าอยากให้ผมทำทีมอะไรอยากให้ผมทำยังไงก็ คอมเมนต์ลงมาเลยนะครับผมถ้าว่างๆก็จะมาทยอยเล่นให้แล้วก็อัดมา ให้ได้รับชมกันแล้วกันก็ลากันไปด้วย ภาพการฉลองแชมป์ของเจ้านกเดินดงนะ West Bromwich Albion นะครับผม เป็นหนึ่งเซฟที่ผมว่าสนุกมากนะ เวสต์บอมเนี่ยเพราะว่าเป็นทีมแบบหลีกล่างขึ้นมาข้างบนใช่ไหมนั่นแหละ ก็ แล้วขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพูดซ้ำเพื่ออะไร สวัสดีครับ